คลิปนี้เนี่ยเรามี guest แขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งบอกได้เลยว่าพิเศษสุดๆ หล่อน ฉันว่าวันนี้ เรากลิ้งคือเรื่องจริง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว Facebook YouTube ของโยทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโยชิค่ะ เย้ คลิปนี้นะคะเราก็พามาดูเบื้องลึกเบื้องหลังการทำคอนเทนต์อีกแล้วนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีน ปีนี้กลับมาอีกแล้วเราก็ต้องทำอีกแน่นอนนะคะ โดยปีนี้เนี่ยเราคงคอนเซปต์ว่าเราจะอยากจะเป็นนางพญาเออ อันนี้นะคะก็ทำตามแบบเราเคยดูหนังจีนตอนเด็กๆ เป็นตำนานรักนางพญางูขาว ซึ่งเราชอบมากๆ คนกับปีศาจรัก
กันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็พิสูจน์ความรักต่างๆนานาแล้วก็อุ๊ย
ปีนี้เราอยากจะเป็นบ้างนะคะ โดยเรามีนางพญางูขาวแล้วเห็นไหม เสื้อเกาะอกวันนี้เนี่ยเราจะเป็นเกล็ดนะคะ เป็นเกล็ดงู ไม่ใช่แต่งเป็นนาคีนะ แต่งเป็นนางพญางูขาวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนสำคัญพิเศษก็คือนางพญางูเขียว เออ เป็นตัวละครที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเรามี guest แขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งบอกได้เลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะว่า character ตรงกับอาหมวยมากๆนะคะ แต่เรายังอุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน เราเป็นแขกรับเชิญเหรอ
เปิด เปิดเปิดตัว guest ได้เลยไหม
อ่ะอ่ะลองเปิดซิ เปิดซิเริ่มแล้วนะ รอแล้วนะ
ว่ามึงเล่นยัง
เปิดมาสิ
ไม่เหลือให้เล่นเลย
อ่ะเราอยากเล่นกับฉันไหมล่ะอ่ะเปิดตัวแขกรับเชิญค่ะ
ไม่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 
ไม่ใช่เรายังไม่ใช่คนนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆ สวยงามอ่ะก่อนที่จะไปทำคอนเทนต์เราก็ต้องเพิ่มความละมุนนีนิดนึงกับฟิโลเน่พลัสนะคะ นี่ให้ดูอันนี้เป็นกล่องไซส์เล็กนะคะ ขนาดพกพา สิบ แคปซูลนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไม่อยากพกกล่องใหญ่นะคะ ขนาดไซส์นี้เราก็มีขายนะคะทุกคนหรือว่าคนที่อยากจะเปิดใจกินฟิโลเน่พลัสว่าอุ๊ยอยากจะลองดูจริงๆค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ซื้อซื้อไซส์เล็กไปทดลองใช้ก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างช่วยเรื่องผิว ผม หุ่น นม เล็บทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับความละมุนความสวย เออ อันเนี้ยกินหรือยัง กินแล้ว อันนี้ก็ละมุนนีอยู่
ยังไม่ได้กิ
บูลลี่บูกี้ปะ
นบูกี้มาก
ไม่อาสำหรับคนนะคะที่อยากมีความละมุนนีก็ให้ฟิโลเน่พลัสของเราเนี่ยได้ดูแล นอกจากได้ความสวยแล้วเนี่ยเขาก็ยังช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะ เพราะว่ามีใบอะไรคะ
แปะกลวย
แปะกล้วยนะคะ ในบำรุงสมองแล้วก็ตังกุยในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ ทุกคนอาสำหรับฟิโลเน่พลัสตัวนี้นะคะ นี่ฟิโลเน่พลัสที่สุดของความละมุนค่ะ ตอนนี้ก็โยทานสองเม็ดก่อนนอนเรียบร้อยแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์กันค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราแต่งกับช่างโอมค่ะ แต่งกับโอม
จะสมได้ไงล่ะคะ
เออเห็นไหม
สม
เออ
ล่ะ
แน่นอนสมแน่นอน
<laughs> วันนี้โอมเนี่ยจะเนรมิตหน้าของเราเป็นยังไงคะไหนเล่าสิ
เป็น นางพญางูขาวเวอร์ชันสองพัน ยี่สิบสองเป็นปีใหม่
แต่แต่ฉันยังไม่เคยดูนะเวอร์ชันใหม่ดูแต่เวอร์ชันเก่าแล้ว
ไม่ไม่เคยดูเหมือนกัน
อ๋อ Pinterest เนาะ
<laughs>
Pinterest Pinterest ใจนะคะ
ใช่ เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะคะว่าคุณโยจะ
เออ
แปลงร่างเป็นนางพญางูขาวยังไงเนาะ
อืมแล้วอันนี้แปลงไหมคะ
แปลงกลายไปเลย
อืมกัดกูดีดีโอม Finish look ยังคะ
พี่นุกแล้วละพี่นุกแล้ว
Finish look ยังคะ
พี่นุกแล้วค่ะ ช็อตช็อต finish look แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยนางพญางูขาวก็แต่งเสร็จเรียบร้อยค่ะอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆ ก็เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญนะคะ คุณบุ๊คค่ะ โอ้อยากจะบอกว่า
โอ้ชน
หน้ายังไม่แต่งก็แบบว่าจีนแล้วนะคะ ยิ่งแต่งเป็นแม่นางก็คือสวยงามมากๆนะคะทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชบกค่ะ
เอออยากจะบอกว่าพี่บุ๊กเนี่ยเป็นดาราที่มาจากประเทศจีนเลย
เฮ้ย
กลัวโดนจับอะพูดอย่างเงี้ยแล้วกลัวโดนจับอะ
เออ
เพราะว่าไม่ได้เป็น
คุ้นคุ้น
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็แต่งเป็นนางพญางูขาวกับนางพญางูเขียว
แล้วก็งูเขียว
มาก็นี่
พี่บุ๊ก
เหมือนเวอร์ชันใหม่
ไงอันนี้ นางเอกแล้วก็พระเอก
วันนี้นะคะ เราจะทำการตบคนกลางป่า
เออเออ
เอออุ้ย spoil ไว้แล้วว่า location ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่วัดจีน
วันนี้เราจะไปป่า
ไม่ใช่อะไร
เออ
ไม่ใช่อะไร วันนี้เราจะไปในป่าซึ่งบอกได้เลยว่าในน้ำเพราะเราเป็นงู
ใส่ไป ในน้ำ
เราก็จะต้องอาศัยอยู่ในน้ำ
เอาดีๆงูงูเขาใส่กันอยู่ในน้ำเหรอ
ไม่ น้ำมันก็แบบว่าเป็นความเป็นธรรมชาติไง
โอเค
เอก็เดี๋ยวเจอเลยว่า
เออ
mission นี้จะ complete ไหม
เออกลัวเหมือนกันนะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้มันก็ตามสไตล์เราอยู่แล้วมันก็ไฟ
อ๋อ
ไฟไหม้
ไหม้ทุกรอบอยู่แล้ว
โอเคค่ะทุกคน location วันนี้นะคะ เราก็จะไปถ่ายกันที่สายน้ำก็เดี๋ยวไปเจอกันที่
ไหนนะ
location สายน้ำลางไหลเหมือนอยู่สามคนเราก็แย่งกันพูด
เราจะไม่บอกว่าที่ไหน จริง
เออ
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันที่น้ำตก
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ น้ำตกที่เรามาถ่ายกันเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกตายายนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่นครนายกนะคะ เป็นที่ใกล้กรุงเทพเหมือนกัน เพราะว่าขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ถึง location ที่เขาปักหมุดไว้ละนี่นะคะเรามาถึงเราต้องตรวจวัดอุณหภูมินะคะ ที่นี่เขาก็มีมาตรการความปลอดภัยเนาะแล้วก็แอบเห็นด้วยนี่ค่ะคุณยายที่มาของน้ำตกตายายใช่ไหมคะคุณยายสวัสดีค่ะ นี่คุณยายสวัสดีนะคะ นี่คุณยายเขาก็แวะมาทักทายต้อนรับเนาะ
แกบอกว่าให้ขึ้นเขา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
บนเขาสวย
บนเขาสวยน่าจะ
บนเขาสวยใช่ไหมคุณยาย ค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็วัดอุณหภูมิอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวหา location ในการถ่ายทำกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เกินไปไหมพี่ลูก
ตอนนี้เราขอพรจากศาลแล้วนะคะ ว่าขอให้การถ่ายทำครั้งนี้เนี่ยปลอดภัยเนาะ เดี๋ยว location แรกเราก็จะเป็น feel ป่าก่อนที่เราจะไปลงสายธารสายน้ำนะคะ นางพญางูขาวเขาก็จะอยู่ในป่าเราก็อยากจะให้เป็น feel แบบว่าป่าไม้นิดนึง
เดินเข้าไปเลย
ดูแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
เดินเข้าไป <laughs> เดินเข้าไปอีก เรารู้ไหมว่าสิ่งที่ยากลำบากที่สุดสำหรับพวกเราคืออะไร
คืออะไร
คือเราต้องถ่ายรูปไปด้วยเราต้องถ่าย vlog ไปด้วย เพื่อมาเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมอ่ะถือมึงถือเลย
ใช่เราก็อยากให้ทุกคนรู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่าเออกว่าจะเป็นรูปรูปนึงเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน
บางทีคนถามว่า เอ้ยทำไมพี่ฮานไม่ไปถ่ายกับพี่โยด้วยเหรอ มึงดูสภาพกูตอนเวลามาถ่าย vlog ก็โอ้โห
แล้วถือว่าเราทำการบ้านมาถูกนะคือจริงๆเราแอบรู้เหมือนกันว่าสถานที่จริงๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนที่เราตั้งไว้ไหมถูกปะเพราะที่เราเครียดคืออุ๊ยหล่อนฉันกลัวแบบมันทำออกไม่ดี
อืม เพราะหลาย ๆ ครั้งที่เราสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราได้อ่ะ
ที่มันเป็นมันไม่ตรงปก
มันมันไม่ตรงปกทุกทุกครั้งตอนนี้เวลาเราจะมาถ่าย vlog จะจะมาทำคอนเทนต์อะไรอ่ะเราจะแบบตื่นเต้นกันมากแบบ
ใช่ค่ะ
feel นอนไม่หลับเลยนะ
ใช่อุ๊ยนอนไม่หลับเลยเหรอ
นอนไม่หลับเลยเพราะกินกาแฟไง
เออแต่ฉันกินกินกินฟิโลเน่ก่อนนอนแล้วนอนหลับสบาย
เออ จริงเหรอ
ใช่สมองนอนหลับพักผ่อนเพียงพอมากหลับลึก
โอเค โอเคเลย
<laughs> โอเคเลยตอนนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศในป่าก่อนทุกคนเดี๋ยวจะโชว์ภาพสวยงามมากเฮ้ยมีเพลงบิวด้วยเหรอ ปังมาก
เป็นไงบ้าง location นี้ตามตามที่คิดไหม
ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ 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 ทุกคนคือมันมีรากไม้คือแบบอุ๊ยแกถือว่าเราโชคดีมากๆ <laughs> ที่เรามาเจอ location ตรงนี้นะคะแล้วก็สายน้ำเนี่ยไม่เชี่ยวจนเกินไปสามารถลงไปกลิ้งได้ซึ่งวันนี้เรามีฉากกลิ้ง
ไม่
เรายังไม่บอกพี่บุ๊กนะ
อย่ามึงอย่าพูด
ฮะ
ใส่น้ำไม่เชื่ออีกแป๊บนึงน้ำป่ามาค่ะ
อย่าพูด
ก็เลย ตุยเป็นตำนาน
อย่าอย่าพูดวันนี้เราต้องปังปังปังเฮงเฮงเฮงเท่านั้น หล่อน ฉันว่าวันนี้ เรากลิ้งคือเรื่องจริง เตรียมกดถ่ายไว้แล้วมันต้องมีฟุตแบบกระเทยหัวทิ่มขึ้นมานะเพราะกระเทยแบบไม่ค่อยระมัดระวังนะคะทุกคน
อุ้ยน้ำเย็นมาก
ที่สุดว้าว
อุ้ยเสียงดังมึงอะ เสียงดัง
เดี๋ยวเขารู้
โอ้ยโอ้ยมึงน้ำเย็นมาก
แล้วน้ำใสมากเดินดีๆนะตอนนี้หินลื่นมาก
เดี๋ยวขอทำคอนเทนต์กลางน้ำก่อนนะคะทุกคน เราดูรูป
ยกกระโปรงขึ้นแล้วเดินมา อ่าเดินไปเดินไปไม่เจ็บเท้าไม่เจ็บเท้า พร้อมยังกล้องพร้อมแล้ว ขอแบบ smooth smooth แล้วก็มีความสุขแบบเป็น feel พี่น้องมาเล่นน้ำตกอะไรอย่างงี้ โอเคปะ inner นางพญางูขาวและงูเขียวห้าสี่สามสอง action เดินเดินเดิน
分需要千百年。爱一个人就在一瞬间，对你迷恋是一场冒险。
เออดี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 เอออักเอออักอีกเออ
พอแล้ว เราเจองูอีกตัวหนึ่ง
<laughs> เจองูอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ เออ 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 แมนแมนครับ ในในรูปแมนแมนตัวจริงออกสาว
จริงๆแบบเป็นหญิงแท้ค่ะ
เออ
เย้เสร็จแล้วค่ะพี่บุ๊ก เป็นไงบ้างคะกับการออกกองถ่ายจีน
สบายค่ะ ไม่มีความเหนื่อยเลย เสื้อก็แห้ง
โอเค ไม่ปีการเปียก
ไม่เปียกผมเหมือนเดิม หน้าผมเหมือนเดิม อุ๊ยโทษ
เดินก็ไม่เจ็บเท้าใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บเลย
มึงเข้าใจคำว่าอย่าปล่อยกระเทยไว้กับผ้าป่ะอีดอกเออ
อ๋อ เออ
นี่นะ ผ้าขาวสะบัดแล้วมึงหันไป เขตปฏิบัติธรรม
อุ๊ยทำไมพวกเธอมาทำอะไรอย่างงี้
At first I was afraid, I was petrified. Get along and saw your back. 等待缘分需要千百年，爱一个人就在一瞬间，对你迷恋是一场冒险，我心甘情愿在红尘搁浅。
你的叹息拨动我的心弦，为你受苦，眼泪都是甜。人世间，沧海变桑田，我的心不会变，只有你再出现。为你而活是我的许诺，失去你害怕失去什么？只要快乐，爱就没有错。岁月的枷锁逼我们脆弱。
ตอนนี้นะคะเราก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อย
อยากจะให้พี่บุ๊กอวยพรเป็นภาษาจีนได้ไหม
ได้นะคะ今年的春节就春节快乐，新年如意，新年发财。
นี่ก็อวยพรเป็นภาษาจีนได้นะ
อ่ะ
อะไรหรอ
ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้
เอ
เออ
เออ
อโอเค วันนี้ขอบคุณพี่บุ๊กมากๆนะคะที่มาจอยกับช่องเราค่ะทำให้มีรูปสวยๆแบบ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
happy มากวันนี้แบบว่าภูมิใจกับรูปตัวเองมากๆนะคะ ขอบคุณพี่บุ๊กอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเรา
ขอบคุณเช่น
ค่ะ
อยากจะบอกว่าเราจะเจอกันบ่อยขึ้น
กันนะคะ
แล้วก็สมาชิกอุ๊ยพูดได้เลยเหรอ
อุ๊ย
พูดเลยเหรอฝากติดตามรายการของเราด้วย
พูดได้เลยเหรอ
จริงๆมีอีกคนนึง
จริงแต่อีกคนหนึ่งอ่ะเป็นแบบจับตัวยากหน่อยแต่ว่าเราจับได้
ใช่คิวคิวคิวโอเค <laughs> นี่ค่ะสำหรับหน้าสวยๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณโอเมคอัพนะคะ
ขอบคุณนะครับ แต่งกับโอมจะสมได้ไงครับ
ใช่
นี่เลย
เจ้าทรงเจ้าสาวออกงานได้หมด แล้วก็ผมสวยๆจากพี่ปูเป้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้มาดูแลถึงที่เลยนะคะ
ค่ะ
เรียกได
ไม่ไม่ไม่คือเราหักคอเขาค่ะดูด้วยค่ะ
้ <laughs> จริงๆไม่มีคิวที่นี่นะคะ แต่เราเกิดอาการหักคอ คุณแม่ต้องมา take care ดูแล
ใช่หน้านี้ด้วยหน้านี้ของพี่เกรซ
อ๋อพี่เกรซขอบคุณพี่เกรซเมคอัพด้วยนะคะ
พี่เกรซนะคะขอบคุณนะคะ
อันนี้ก็ไปฟาดหน้าให้ตั้งแต่เช้าเลยเนาะพี่ก็จะเป็น
แปดโมงเช้า
เฉี่ยวมากขอบคุณพี่เกรซนะคะ
ขอบคุณค่ะ
岁月的枷锁逼我们脆弱。